สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ คนมักป่าเนาะ <laughs> ก็อยู่นำปงนำป่านี่แหละ <laughs> มีสองสมุนไพรบำรุงกำลัง บำรุงพละกำลัง ที่สุดยอดของสุดยอดของสมุนไพรนะ เหมาะสำหรับคนวัยดึกแบบเจ้านะ <laughs> อันนี้อีหลีพี่น้องนะ แบบเจ้าเลย <laughs> กินได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ได้ทุกคนพี่น้องนะ กินได้เบิด หาบ่ยาก บ้านเจ้าก็มี บ้านคนนั่นคนนี้ก็มีนะ หาได้เบิดทุกคน เฮ็ดได้เบิดทุกคนนะครับ หาง่ายๆ ได้ผล เป๊ะ <laughs> แล้วมันแม่นหยังวะติ มา อีสานบ่เจ้าสิพาไปเบิ่ง <laughs> เบิ่งเลย นี่ บ่แม่นไม้แห้งธรรมดาเด้อพี่น้อง นี่ยาสมุนไพรเฮานะ นี่แหละ <laughs> นี่สุดยอดของสองสมุนไพร 1 บวก 1 ระดับเต็ง <laughs> เป็นหยังจั่งว่าระดับเต็งหนึ่งวะติพี่น้อง ลองมาแล้ว ทดลองมาจากโตอีสานบ่เจ้าเองนะครับ นี่คือ อันนี้คือฮากตำลึงพันปีที่อีสานบ่เจ้าลงคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับ นี่ฮากมันนะ ฮากตำลึงนะครับ แล้วอันนี้ฮากผักโหม ผักขมบ้านเฮาน่ะนะ สองอย่างบวกกันเลยพี่น้อง สองอย่างบวกกันเลย นี่ มันสุดยอดอีหลี อันนี้การันตีว่าลองมาจากตัวเองนะ นี่ <laughs> สนใจได้พวกเจ้าสนใจได้ดิ เฮาก็สิเอาสองตัวนี่ไปดองรวมกันเลยพี่น้องนะ เบิ่งวิธีอีสานบ่เจ้าสิบอกง่ายๆ ตามสูตรของอีสานบ่เจ้าได้เลย บ่มีผิดหวังนะ วิธีการดองก็เอาสองอย่างนี่ อย่างละประมาณท่อๆ กันเนาะพี่น้องเนาะ มันประมาณเนาะ ท่อๆ กันนั่นแหละนะ สองอย่างผักขมกับรากตำลึงพันปีด้วย <laughs> ด้วยวิธีการดองก็ง่ายๆ พี่น้องนะ อันนี้เฮาก็สิเอาหย่อนใส่ขวดซื่อๆ นี่แหละนะครับ อันนี้ขวดเฮา นี่เหล้าขาว <laughs> นะ เฮาเตรียมไว้แล้ว เฮาก็สิหย่อนใส่ขวดเลยนะครับ หย่อนลงไป ก็หย่อนง่ายๆ นี่แหละ แต่ว่ามันสรรพคุณมันเหลือล้น <laughs> ไอ้ก่อนสิดองเฮาก็ล้างดีๆ ก่อนเด้อ ไอ้ที่เฮาตากแห้งไว้นี่พี่น้องเนาะ ตากแห้งไว้ก่อน เอ้ย ล้างดีๆ ก่อน <laughs> นี่หย่อนลงไปเลย ง่ายๆ ง่ายๆ หลังจากเฮาได้ก็สิเป็นจังซี่นะพี่น้อง ปิดฝาไว้ บัดทีนี้ปิดฝาไว้ ดองไว้จัก 7 ถึง 10 มื้อนะพี่น้องนะ 7 ถึง 10 มื้อจั่งค่อยกิน ใจเย็นๆ <laughs> นี่แหละครับ เรียบร้อย รออีก 7 ถึง 10 วัน ถึงจะกินนะครับ อันนี้สุดยอดอีหลีสำหรับผู้ที่กำลังบ่มี กำลังหน่อยนะ ปึ๊บ เลือดไหลเวียนดี สุดยอด สองพลังบวก นี่ เฮ้อ วิธีการกินเนาะ กินยามมื้อแลง ก่อนเข้าแลงจักเคิ่งชั่วโมง มื้อละเป๊ก พอ สำหรับมื้อนั้นพอ เฮ้อ นี่สุดยอดของดีเลยพี่น้อง นี่ <laughs> มันบำรุงกำลัง บำรุงความต้องการ บำรุงแบบที่เจ้าคิดนะ <laughs> เจ้าคิดน่ะ <laughs> นั่นแหละ บำรุงจังซี่เลยพี่น้องนะ ไอ้ที่เจ้าคิดน่ะบ่พลาดเลย เป๊ะ <laughs> กินได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย กินบ่ได้แต่เด็กน้อย <laughs> นะครับ อันนี้ดีๆ ดีครับ อันนี้บ่การันตีดอก ตราบใดที่เจ้ายังบ่ทันได้ลอง ถ้าเจ้าลองแล้ว ข่อยจั่งสิบอกนะ <laughs> ว่า <laughs> ดีคัก บ่เสียหาย ถ้าเจ้าสิเฮ็ดไว้บำรุงกำลังเจ้าของ <laughs> นี่เป็นสมุนไพรสำหรับครอบครัวนะ <laughs> ให้ครอบครัวมีความสุขต้องมีสมุนไพรตัวนี้ไว้กินยามมื้อแลง มื้อละเป๊ก ถึงผู้หญิงผู้ชาย <laughs> ได้เลยครับ บำรุงร่างกาย เลือดนี่ปื๊ดๆ เลย สูบฉีดนะ เลือดแล่นดีคัก <laughs> ช่องอีสานบ่เจ้า คลิปดีมีประโยชน์ต้องแชร์นะครับ สวัสดีครับ